เมื่อนานมาแล้วเหล่ามังกรได้กวาดล้างดินแดนทั้งหมด มีเพียงแมวที่มีโลหิตมังกรเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้ แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็หายไปและไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Cat Quest เกมนี้เป็นภาษาไทยด้วย เกมนี้ผมซื้อมานะครับ ในราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องอัดยาวๆเลยนะครับ เกมนี้ เพราะว่ามันราคาแพงจริงๆครับร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้บาทเนาะ หรือ90กว่าบาทเลยล่ะจำไม่ได้แล้ว มาเล่นกันเถอะ เจ้าอยู่ตรงนั้นเพื่อข้าตลอดใช่ไหม ตลอดไป เปิดเกมมาก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ อะไรเนี่ย โอ้ขอบคุณพระเจ้า เจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าชื่อสัพเพลี่เป็นเทพของเจ้า ฟังนะเจ้ามังกรย้อนออกมาแล้วเราต้องรีบกลับไปที่เมืองเดี๋ยวนี้แล้วเข้า คำถาม เจ้าของเจ้าเอาไว้ทีหลัง วิ่ง โอ้เดี๋ยว การวิ่งเกมนี้มันแปลกๆนะครับ วิ่งติดๆขาดๆไงไม่รู้ เร็วเข้าเจ้าพวก monster มาแล้ว สัมผัสเพื่อโจมตีอ๋อ แบบนี้เหรออุ้ยอู้มาไปโอ้โจมตีไม่โดนนะฮะ นี่โจมตีแบบนี้ฮะ โอ้ที่แดงเป็นระยะโจมตี ให้หลบจากวงโจมตีของศัตรู ไม่น่ายาก แต่การจังหวะไม่ถูกนี่สิถึงยาก ซุบซุบซุบ พลังนินจาเฮืออะไรแล้ว ง่ายนิดเดียว เจ้าสามารถงีบในเมืองนี้ได้ เพื่อลดอาการบาดเจ็บ เฮ้ย save ได้เหรอโอเค save ได้ เจ้าพูดน้อยจัง เป็นพวกไม่ค่อยพูดเหรอเอาเถอะอย่ากังวลไป ข้าจะช่วยพี่สาวเจ้ากลับมา ก่อนอื่นจะต้องหาความหมายของสัญลักษณ์บนหัวเจ้าก่อน ระวังป่าทางนั้นด้วยนะ ไม่มีทางรู้หรอกว่ามีอะไรอยู่ในป่า อุ้ย นั่นมัน นักเวทเออ สัญลักษณ์จอมเลย ตาสัญลักษณ์ที่หน้าผากเจ้า เหมียวนั่นมันสัญลักษณ์โลหิตมังกร โอ้เจ้าหมายถึงอันผู้พิทักษ์มังกรในตำนานนั่นเหรอที่หายสาบสูญไปนานแล้ว แต่มันก็ดีแหละตาสัญลักษณ์นั่นหมายถึงเจ้าสามารถเรียนรู้เวทมนต์ได้ตามข้ามาสิ โอ้ my god เขาไปเลยเหรอ ชวนเขาไปอะไร ทำวิหารเอาล่ะข้าจะสอนวิชาคาถาให้เจ้าฟัง เรียนรู้เพิ่งมีเหมียว ศัตรูถูกเผาได้ป้องกันและแรงไว้ สัมผัสค้างไว้เพื่อลดราคายังไงอะ อันนี้ซื้อเหรอ ทองไม่สามารถซื้อได้ทองไม่พอโอ้ ต้องไปหาทองอีกไม่น่ายาก เวลหนึ่งทำไม นะฮะ ทำไมแขนเราเป็นงั้น ใส่ไงเนี่ยใส่ไม่เป็น อ๋อให้กด อ้าวอู้แล้วใช้ไงอ่ะ มันใช้อย่างไรอู้เปลี่ยนก่อนแป๊บนึงแล้วตรงนี้ เอาแบบเดิมนี่แหละดีแล้วเอาวางบนด้านบน ด้านบน ใช้ไงวะ ไงว่า อ๋อ กดค้างที่ตัวเรา โอ้นั่นไงเพิงเหมียวเหมียว เพิงเหมียวเหมียว โอ้ มันจะร้ายแรงนะดู โอ้ไม่อ่านละโอ้ไปเลย อุ้ย monster ไหนขอลองดูหน่อยสิ เจอเพิงเหมียวเหมียวฆ่าสิ นี่ก็ไม่ตาย เป็นไงล่ะอู้โคตรเบาเลยเพิงเหมียวเหมียวอะไร มั่นใจว่าเป็นท่าไม่ตาย ลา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 เอ้ย นั่นเหี้ยอะไรอะ นั่นมันอะไรกันนะ วงเวท มังกร มังกร ดูสิ ตัวผมไม่ได้หวาดกลัวต้องทำลายมัน เวทมนต์ที่ต้องใช้มานาโจมตีระหว่างฟื้นฟู โอ้โหเกือบมึงจะสับหัวกูหรือไงวะโอ้ห้าวเหรอเจอเพิงเหมียวเหมียวข้าไป อะไรวะนั่น เพิงเหมียวเหมียวหรือฝุ่นตีธรรมดายังแรงกว่าเลย นี่เหลือเวทมนต์ขั้นสูงโอ้ นี่อ่ะโต้หลบเดอะแมททีก็คือ นี่เพิงเหมียวเหมียวโอ้โห6 damage ว้าวตีธรรมดา7 damage ยังแรงกว่าอุ้ย จะเอาเหรอจะเอาเหรอกูตีแรงนะกูตีแรงนะโอ้โหเอ้ยตีเบาจังวะ ชนะแล้วบอสคุณง่ายเลยง่ายกระจอก เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจ้าเพิ่งจะสู้กับมังกรบางทีเจ้าอาจเป็นโลหิตมังกรจริงมาเถอะดูเวลาชาวบ้านปลอดภัยพวกนั้นกันเถอะโอ้ชาวบ้านชื่นชมผมเลยครับผมมันหล่อที่ โอ้เจ้าแมวน้อยเพิ่งสังหารมังกร โอ้โอเคมันตาซะแล้วมันโลหิตไม่ใช่ว่านั้นเป็นโลหิตมังกรหรอกนะ พวกเราปลอดภัยแล้วมีโลหิตมังกรได้กลับมาแล้ว โอ้หนวดข้า ราชา ถูพูดเพื่ออาหารสูงสุดนี่สิ โอ้กลับบ้านแล้วพวกเจ้าทั้งหมด อ้าว จุดจุดจุด ฮะเกิดอะไรขึ้นกับพระราชาน่ะ ยังไงก็ตามเยี่ยมมากที่เจ้าสามารถจัดการพวกโลหิตมังกรได้ เฮ้อชนะแล้วเฮ้อสบู่เฮอแมวสีขาวเราปัดตัวพี่สาวเจ้าไป และทำให้เจ้าเป็นโลหิตมังกรไม่จริงนะมันเอิงเอินเกินไปว่าไงนะไม่มีภารกิจกระดานล่ะ เราจะไปภารกิจกระดาน คือมันไปหรอกกู เออนี่ตีดิ นี่ เพิ่งไม่วิ่งยอมปิ้ว ทำไมมันเบาวะ ช่างเถอะอย่างน้อยมันก็เวลหนึ่ง มาให้มันไปทางไหนโอ้ยโอ้ติดเหรอ โอ้เกมมีปัญหาเนี่ย พวกมังกรอยู่ในจากถ้ำไม้ เมียว ไปถ้ำด้วยเหรอพวกมังกรหาพนันเลยว่าเจ้า พวกเขานั่นต้องอยู่ที่นั่นแน่ไปสำรวจท่านกันเถอะ อย่าลืมงีบหลับบ่อยๆนะมันเป็นการ save เกมด้วยรู้เลยครับ มันมีเขียนว่า save อยู่ครับ นี่ save แล้วโชว์เกมเลยเฮ้อ นี่ เนี่ยเขาทำวานอนเอ้ย ทำนาเอ้ยทำอะไรวะแป๊บนึง ถ้าเจ้ารู้วัตถุไม่ว่า ศัตรูบางอย่างทันทีโดยใช้พลังเวท ทำทวานะ ถ้าภาวนาถ้าภาวนา เมื่อกี้ตัวหนังสือมันบางใช่ โอ้นี่มอน ทำไมมันรู้สึกอึดขึ้นเหรอ คงคิดไปเองเก็บทุกอย่างเลยเก็บ ทำไมมันได้เงินน้อยจังวะ ได้อะไรก็ใส่ไปก่อนใส่โลดนี่ใส่แล้ว หน้าตาหล่อเฟี้ยวไม่เบานะ นมปอ หล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียวรูปหล่อเฉยๆนะเนี่ย มังกร นี่มังกรจริงเหรอครับเนี่ย ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแมวขาวหรือพี่สาวเจ้าเลยเราจะออกไปที่นี่กันเถอะ ผมไม่อยากออกผมเก็บเวลก่อนผมเวลที่นี่ล่ะที่นี่ดีแล้ว อุ้ยกอง ไปเร็วไปหากองเร็วไปเลยไปเลยไปกอง ทำไมมันมีแต่เสื้อแป๊บนึง โล่กับเสื้ออะไรดีกว่า โล่บวกสอง บอกเลือกหรือโล่ดีกว่ากัน เอาเสื้อละกัน เสื้อ ถึงเสื้อมันจะดูไม่หล่อ นี่ แมวสีเหลืองสวยผมด้วย นี่ ตัวด้านหลังนึกว่าหิ่งห้อย เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะให้ขึ้นตามแสงนี่เหรอ มันจะปีนยังไงวะมันไม่มีบันไดให้ปีน ขึ้นลอยไปลอยไปงั้นเหรอคุณลอยขึ้นมาไม่จริงนะ นั่นมัน เจ้าตัวจุดอย่างเจ้ามาทำสังหารมังกรข้าได้ไง ช่างมันเถอะข้าจะลำลายเจ้าซะเดี๋ยวนี้แหละ บอสเหรอ นึกว่าบอสเหรออ๋อบอสทำไมมันกากจังวะอุ้ยตุบตีแรงคิดได้เหรอ แรงนะแรงนะ โดนระเบิดไฟอุ้ย แรงอยู่นะ นี่ นี่ ใช้คอมโบมาแล้วนี่อู้ตายง่ายอย่างอู้ง่ายโคตร จะทำไปได้ใจนะสุดตัวคนนิ่ง ถ้าสร้างมาจากเศษเสี้ยวข้าเจ้าเจ้ามาจากเศษเสี้ยวของพลังของข้าเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังของดาสัญลักษณ์ที่ครอบครองอยู่เจ๋งไปเลย จะเป็นใครกันแน่ทำไมต้องลักพาตัวพี่สาวของเพื่อนข้าด้วย คนอย่างเจ้าเท่านั้นแหละที่เรียกว่า ข้าว่าดาร์ครูด หากอยากเห็นหน้าพี่สาวเจ้าอีกครั้งก็ตามข้ามาสิตามมาเลยโอ้ มาเลยโอ้ติดโอ้แป๊บนึงเมื่อกี้ยังเท่อยู่เลยโอ้ ไง เอาเสียไม่ได้ด้วย โอ้ จะสู้อีกเหรอมาเลยอยากสู้เหรอ นี่เหมือนด้วยเนี่ย โอเคมาคุยกัน ข้าได้จะว่าพวกชาวบ้านป่วยเนี่ยพวกนี้ก็เห็น ข้าไปคู่ควรหรอก ว่าฮ่าฮ่า เห็นราชาแห่งแมวที่ซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้เหรอผมยิ่งเยอะมันทำให้ข้าลด ลง นะ ไปไหนแล้ว โอ้ทางนั้นเหรอ เมืองของเราแมวนี้ไม่มีจิตอะไรทำให้ข้าหยุดหย่อนขนาดนี้ มีคนนอกที่ พลังของ ข้าสามารถ พวกนั้นได้ โอ้อยู่ไหนอะ เจ้าชอบความรู้สึกไร้ค่าที่คืบคลานในเมืองนี้ไหม ไม่ นั่นกับความช่วยเหลือของเหล่าฮีโร่อยู่ ในเมืองบุตรนี้ เอ้าอ๋อ บนโน้น มึงจะเดินไปมาทำไม ไม่ยังสักข้าก็เชื่อว่าเจ้าแตกต่าง ใช่ข้าแตกต่างเพราะว่าข้ามาจากที่อื่นไง มึงจะเดินไปมาทำไมกูขี้เกียจเดินพวกนั้นข้าอยากเล่นเกมง่ายๆกับเจ้าง่ายพ่อมึงนี่ รวมพลังมากขึ้นพิสูจน์ว่าเจ้ามีชีวิตที่สามารถงดงามเนื้อเปลือกนอก ชนะมังกรที่ข้าเสกขึ้นมาและ ปกป้องพี่สาวของเจ้า โทษถัง ดาโคดนี่เจ้าช่างเป็นวายร้ายจริงๆไม่ใช่พวกถูกเกลียดง่ายที่สุดหรอก เนาะทำไมวายร้าย มันต้องจับตัวประกันด้วยโอ้ ปล่อยไปก็ดีแล้วแล้วทำไมต้องให้โอกาสพระเอกเราสู้ด้วย นะ ไปต่อเลยไปไหนต่อบอกสิภารกิจต่อไป แต่ก่อนอื่นจงทำให้แน่ใจว่าเตรียมพร้อมแล้ว เฮ้ย <laughs> อะไรวะ โอ้โหมีวัตถุเป็นค่าเลยเหรอ มันจะหน้าตาเราไม่เบา save ก่อน save ก่อนเฮ้ยติดเยอะทำไมจุดติดตรงนี้อ่ะ เซฟ มาสเตอร์คิดแคทนี่มันมากเกินไปแล้วนะ อะไรมากเกินไปงั้นเหรอครับ พอลลีข้าก็บอกให้อย่าคิดก็พอ พวกเจ้ากำลังมองหาอาวุธเกาะอยู่ใช่ไหมเข้ามาด้านในสิ เออนี่ ร้านคิดแคท โอ้เล่นดาเมจประมาณนั้น โอ้ให้สูงมาเหรออู้ไม่เอาหรอก โอ้โห5,000 เริ่มเลย เอาละไปทำหอนาฬิกาเถอะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่พวกเจ้ามีเครื่องมือพร้อมแล้ว โอเค งั้นเราไป เอาเกตเวทกันเถอะที่ร้านเวทอะ เวทมนต์แปลแสงสำคัญ เวทนะ นี่ไงเวทมนต์ ไหนดูซิ อัปเกรดใช้กี่บาท100โอ้โหแพงยัง น่าเลือดไม่เบานะพ่อค้า เพิ่มมากี่ damage นะ อ๋อ โอ้ต่อไป200อู้ น่าเลือดเหลือเกิน นอน โอเคไปต่อ ฝั่งนู้นใช่ไหม โอ้แม่น้ำ โอ้นั่นมันอะไรนะ เหล่าแมวนักผจญภัยจะให้ข้าช่วยอะไรเหรอตายแล้วพวกเจ้าแมวนี่น่ารักที่สุดเลยเนาะ ไม่อย่าเรียกข้าว่าน่ารักนะยังไงก็ตามข้าเห็นมังกรมาแล้ว สัญลักษณ์ที่แผนที่ กดตัวเพื่อซูม ซูมได้ โอ้โห เหี้ยอะไรเดีย ให้ไปฝั่งนู้นโอ้โห แมปยัง กว้างได้อีกนะ ได้หลาย EP เนี่ย ตูไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ แน่ใจว่าพวกเจ้าผม ประโยคเดิม ที่อัปเกรดเวทมาเนี่ยมันทำให้วงใหญ่ขึ้นหรือเพิ่ม damage เนี่ย ไม่ได้อ่านเลย แวบแวบแวบอู้ ฮ่า ฝั่งนี้ ขอสักเวทแล้วกัน แต่วิ่ง วิ่งเลยโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย เกือบโดน เอา ไปไง โอ้ฝั่งนู้น ให้ไปไงครับลูกพี่ ฝั่งโน้นนะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูตายเลย กูโดนทีกูถือตายอย่างเดียว ไม่น่ารอด แต่ นอนตรงนี้นอนเลยโอ้ มีเวทสายฟ้าด้วย อ่ะร้านเหล็ก คิดแคท มึงมาทำ อะไรตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเจ้าแน่ใจแล้วเหรอ ข้ารู้ว่าเจ้าสังหารมังกรได้ แต่ดูว่าครั้งนี้ต่างออกไป มันจะแข็งแกร่งมากกว่าครั้งที่แล้วนะ ไปทำภารกิจก่อนไม่กูจะตีมันก่อนตีบอสตบบอส บอสก็น่าจะยังกากอยู่ เนาะ มันว่ากูประมาทบอสเกินไป โอ้โห โอ้31ติโปช่วยด้วย31กูสู้ไม่ได้แล้วช่วยด้วย โอ้ไฟไปโอ้โหกูตีมันเข้าไปเลยกูจะฆ่ามันได้ชาติไหน ชาตินี้ก็คงฆ่าไม่ได้หรอก กูหนีไงกูหนีไงกูหนีไม่ได้กูต้องสู้ ไป นี่กูจะหมดแล้วช่วยด้วย นี่ตีอ๋อโอ้ตีแหลกชิบหายเลยเชี่ย อะไรเนี่ย เฮลมี เฮลมีโอ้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  ตายอยู่ตาย โอ้ ไม่น่าเลยเราจะฟังคำเตือน โอ้เสียถึงไหนเนี่ย มันให้ไปทำอะไร อ๋อให้ไปฟังนู่น อ่านมากี่นาทีเลยโอ้20 นาที โอ้ตรงเดิมแล้ว ต้องไปฝั่งนู้นวะโอ้ไม่ได้ save กูน่าจะ save อะ โอเคตอนนี้ผมไปมาแล้วแล้วคราวนี้มันก็ให้มาตรงนี้ ฮะ มาทำไมโอ้กดรับเคส ที่ทำเคสละ อ๋อเนี่ย ผู้ช่วยนักตีดาบ ให้ไปช่วยเขาตีดาบเหรอเราเป็นนักผจญภัยนะ นี่ โอ้กดผิดกดผิด อ่ะ ยังไม่มีอะไร เฮ้ยเกมบั๊กมันมี2 คน แยกร่างได้อู้คิดแคทแยกร่างได้ โอ้ไปช่วยนะ อ๋อ ว้าวสุดยอดเลย สรุป กูต้องไปใช่ไหม โอเคใช้กู สุดยอด very good เดินเองปวดตีนใช่ไหมโอ้ ปวดเหลือเกิน ปวดเท้าเหลือเกิน โอ้ขาด1 บาท ขาดที่อะไร1 บาท ต้องไปอะไร ข้ามไปเลยนะครับ1 2ไม่ช่วยด้วย monster โอ้ monster โอ้ผมมาช่วยแล้วครับ โอ้โหแย่เลยเนี่ย monster ก็เยอะเลย โอ้โห แต่ไม่อืดได้อยู่ละ นี่ ตีแรงอยู่นะตีแรงเว็บไฟแรงนะ นี่จอมเม่น สายฟ้า โซนิก โอ้ยเยอะ ไหนดูสิฝีมือเท่าไหร่ คิดว่าจะสู้ผมได้เหรอ มาเลย แตกแล้วแตกสองเฮ้ย นี่เหลือหนึ่งตัว เดี๋ยวมึงคิดว่ามึงจะสู้กูได้เหรอ มาเลย ของคิดแคทอยู่ที่ไหนอะเอ้ามึงไม่เป็นหัวเหรอ มีข่าวร้ายจะมาบอกเมียว คนจะสูงพระสู่เขาไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอะไรนะ ดูเหมือนของของอยู่บนเรือนั้นเนี่ยแม่ อู้เวทไหน ภาคนานเริ่มคอแห้งแล้วโอเคเข้าไปเลย กล่องอันนี้เปิดยังไงเนี่ยสงสัยต้องฆ่ามันให้หมดก่อนโอเค เริ่มฆ่าอุ๊ยอุ๊ยโอ้ คุณป้าคอเหี้ย ตี อ๋อ นี่เนี่ย เสร็จแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับเกม Cat Quest ใน part อ๋อเปิดไม่ได้ ใน part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะครับ ใครอยากโหลดมาเล่นก็ต้องเสียเงินเอานะครับ สำหรับ part นี้ bye